Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถเข้าใหม่เลยนะ คันนี้นะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า warranty จากศูนย์ toyota ยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ ทั้งตัวแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วก็ระบบไฮบริดนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ค่าตัวเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลย ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction จอ touch screen แอร์ออโต้นะคะ เบาะหนังนะคะ ลูกค้าดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆ ด้วยโครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดนะคะ body กว้างๆใหญ่ๆ นั่งสบายๆ แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาหานัดได้ตรงได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นัดเพชรยนต์ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสต่างจังหวัดออกได้ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ